อีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของการคืนถิ่น ปกติคนต่างจังหวัดเรียนจบแล้วกันพ่อแม่ส่งมาเรียนกรุงเทพหรือส่งมาเรียนในเมือง ถ้ากลับมาที่บ้านในสายตาคนเขาจะบอกว่าไปเรียนในเมืองกลับมาอยู่ในที่อำเภอเนี่ยคือเฟลนะ ไม่มีงานทำ กลับคืนถิ่นอย่างไม่มีเกียรติ ตอนที่ลงพื้นที่ก็คุยกับทางคุณแสนชัย แกก็บอกว่าเรื่องของการคืนถิ่นมันก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะ คุณแสนชัยบอกมีน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลเป็นคนในพื้นที่ไปทำงานสองปีเก็บเงินกลับมาซื้อบ้านซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่ผ่อนไปก็ ยังไม่ทันผ่อนหมดเลยเงินหมดแล้วก็ต้องบินกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยมาคุยกับคุณแสนชัยเขาบอกว่าผม อยากจะบินไปทำงานอีกสักครั้งหนึ่งแล้วผมกลับมาผมอยากกลับมาอยู่ที่นี่ละผมอยากจะกลับมาดูดูแลพ่อแม่พี่น้องผมที่นี่ ผมทำไงดี กาแฟเป็นทางออกได้หรือเปล่าก็เลยแนะนำให้ปลูกกาแฟเพราะเขามีที่ประมาณห้าไร่อะไรเงี้ยตั้งเป้าไว้นะอีกสองปีกลับมาเนี่ยกาแฟมันก็ใกล้ที่จะออกผลิตผลแล้วคุณกลับมาครั้งหน้า คุณก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบินกลับไปทำงานอิสราเอลอีกนะคุณได้เงินก้อนกลับมาครั้งนี้คุณกลับมาอยู่ได้ละมีพืชเศรษฐกิจรออยู่ตรงนี้ในมุมมองของแสนสิริเองอ่ะการที่ เกิดการคืนถิ่นแล้วกันเราพูดแบบนั้นจะจำนวนมากจำนวนน้อยหรือหรือในปริมาณมากปริมาณน้อยมันก็เกิดการจับจ่ายใช้สอยในชุมชนในบริบทของชุมชนนั้นๆถูกไหมฮะสิ่งหนึ่งที่กาแฟก็เป็นตัวช่วยนะการที่คนจะกลับมาอยู่ในชุมชนปลูกกาแฟมันก็ทำให้ economic activity มันมันมันเกิดขึ้นในชุมชนเหล่านั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรามองว่านี่แหละโมเดลการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผลกระทบในเชิงบวกกับเศรษฐกิจสังคมมันเกิดขึ้นได้นะ